สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ อยู่กับผมนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยมาอีกแล้วนะครับ มาอะไรนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตน้องหอยเชอรี่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง มีหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่า วิธีเปลี่ยนน้ำน้องหอยเชอรี่นะครับที่ยังตัวยังเล็กอยู่นะครับผมอย่างที่ท่านเห็นนี่เลยนะครับในบ่อพลาสติกนั้นผมเปลี่ยนน้ำยังไงนะครับซึ่ง นี่เป็นบ่อพลาสติกที่ผมเลี้ยงนะครับอนุบาลน้องหอยเชอรี่นะครับซึ่งจะเห็นว่านะครับ ไม่มี ไม่ไม่ได้เจาะรูเลยนะครับผม บ่อนี้ผมไม่ได้เจาะรูทำก๊อกทำอะไรออกเลยนะครับ นี่นะครับเป็นหอยเชอรี่ทันตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับน้องเขายังแต่ยังขอบบ่ออยู่นะครับ เมื่อสักครู่น้ำสูงนะครับน้ำสูงประมาณนี้นะครับผมแล้วผม ดูดน้ำออกบ้างแล้วนะครับแต่ นึกได้ว่ามี นะครับ หลายคนนะครับสนใจว่าอยากดูวิธีการเปลี่ยนน้ำนะครับตามแบบตามแบบฉบับของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลย อาจจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่า วิธีเปลี่ยนน้ำในกล่องพลาสติกที่ไม่มีรูเลย นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยจะทำยังไงไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีวันนี้นะครับผม หนึ่งเลยนะครับผมเป็น ถังนะครับถังใส่น้ำนะครับผม ขนาดไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับผม เพื่อไว้รองน้ำออกจากบ่อนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผม อย่างที่สองครับผมเป็นสายยางนะครับนี่สายยางเส้นนี้ผมเอาตัวนี้เป็นสายยางนะครับ เอาไว้ดูดน้ำนะครับผมดูดน้ำออกจากบ่อหอยเชอรี่นะคือเส้นนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งขั้นตอนก็คือเราจะเอานำสายยางเส้นนี้นะครับผมนี่นะครับ ด้านหนึ่งนะครับส่งใส่ในบ่อน้องหอยเชอรี่นะครับผม ซึ่งก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผมอย่าให้ไป นะครับ โดนตัวน้องหอยเชอรี่นะอาจจะเจ็บหรืออาจจะตายได้นะครับผมฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็ประยุกต์เอาสายยางที่บ้านมีนะครับผมไม่ได้ซื้อมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็เอาไว้ใน ถังที่เราจะเอาน้ำ ทิ้งนะครับผมที่น้ำจะเปลี่ยนน้ำจาก บ่อน้องหอยเชอรี่นะครับผม เอามา ใส่ในถังเมื่อน้ำเต็มถังแล้วเราก็ไปทิ้งผมก็เอาไปเติมนะครับรดในต้นไม้ผมนะครับนี่ต้นไม้ก็มีบ้างนะครับผม ต้นไม้ ครับน้องเขาจะได้เจริญเติบโตก็คือ ค่อนข้างใช้น้ำได้คุ้มค่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับผม หลังจากนะครับตอนที่หนึ่งก็คือเอาสายน้ำสายยางอีกด้านหนึ่งนะครับ จุ่มลงน้ำก่อนนะครับ ในบ่อที่เราจะเอาน้ำออกนะครับผม ส่วนสายยางอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือเตรียมไว้ในถังที่เราจะเอาน้ำเข้านะครับผมแล้วก็จับนี่นะครับ ผมจับสายยางขึ้นมานะครับ ผมแล้วก็ดูดใช้ปากดูดนะครับ จนกว่าน้ำจะมาโดนปากเราแล้วเราก็รีบปล่อยออกจากปาก แล้วก็เอาสายยางเนี่ยครับวางบนถังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าน้ำออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยไว้นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาจับตัวนี้นะครับ ฝั่งต้นทางนะครับ จากถังที่เราจะเอาน้ำออกนะครับนี่ครับ เราก็วางข้างล่างเลย ผมก็จะสังเกตดูนะครับ ผมจะดูดตะไคร่หรือว่าเศษอาหารหลงเหลือของน้องหอยเชอรี่นะครับ ก้นบ่อเลยนะครับน้องเขาก็จะดูดออกนี่ครับนี่นะครับทำอย่างนี้ครับ ง่ายนะครับผม ใครที่เลี้ยงคล้ายๆผมนะครับ จะลองเปลี่ยนน้ำแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะดูนะครับเนี่ยสามารถดูดออกได้หมดเลยนะครับนี่ทุกท่านนี่แล้วก็พยายามอย่าให้ไปดูดน้องหอยเชอรี่นะครับ ใช้สายยางก็ให้ขนาดไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับผม เพื่อว่าป้องกันไม่ให้น้องหอยเชอรี่นั้นเข้าไปในสายยางนะครับผมน้ำก็จะมานี่ครับทีนี้จากที่เราดูด้านในน้ำก็จะเข้ามาในถังนี่เลยนะครับผมน้ำก็จะมาลงในถังที่เราจะเตรียมน้ำทิ้งนะครับนี่นี่ครับเราสามารถดูดได้เลยนะครับ อยากดูดตรงไหนก็เอาสายยางต้นทางไปได้เลยนะครับ น้องก็จะนะครับ พวกขี้พวกอะไรของหอยเชอรี่นะครับ อาหารที่เหลือหรือว่าอะไรก็จะดูดมานะครับ นี่นะครับ ง่ายนะครับผม ก็สามารถไปลองใช้ได้นะครับ ผมเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมทำอยู่นะครับ นี่นะครับผมก็จะดูดออกหมดเลยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวลองซูมให้ทุกท่านได้ดูชมบ้างนะได้ไหมครับนี่ครับนี่ดูดไปเลยนะครับนี่ขออนุญาตซูมนะครับนี่นี่นะครับ ง่ายนะครับผมลองนำไปใช้ดูนะครับผมสำหรับการถ่ายน้ำออกนะครับ จากกล่องพลาสติกนะครับ ที่ไม่ได้เจาะรูไม่ได้ทำระบบน้ำทิ้งไว้นะครับ ก็ใช้สายยางดูดน้ำแบบนี้ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ต้องใช้ขนาดใหญ่มากนะครับ ให้พอเหมาะเดี๋ยวไม่งั้นจะดูดน้องหอยเชอรี่ออกไปด้วย แต่ถ้าว่ามาเราก็จริงนะครับนี่เราก็ ดูอีกทีนะครับว่าตอนเทออกนะครับว่าถ้ามีน้องหอยเชอรี่ หล่นมาแล้วก็จับน้องเอาไว้ในบ่อเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นแบบฉบับนะครับวิธีเปลี่ยนน้ำนะครับของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ถ้ามีวิธีดีๆนะครับก็สามารถแชร์นะครับหรือว่าแนะนำกันได้นะครับผม ดาวดินจะได้ นำมาปรับใช้บ้างนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันไหนไม่ถูกไม่อะไรก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ กด Subscribe นะครับคุณจะไม่พลาดการ นะครับผมแล้วก็คุณจะต้องกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ๆของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอันนี้เป็นบ่อน้องหอยเชอรี่ขนาดเล็กนะครับ ให้ทุกท่านเห็นนะครับ น้องก็จะเกาะตามขอบบ่อนะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำใหม่มาเติมนะครับผม แล้วก็ให้น้องเขาไปลงอยู่ ในน้ำใหม่ของเรานะครับซึ่งน้ำ ไม่ต้องเอาออกหมดนะครับผมน้ำข้างบนจะสะอาดนะครับผมเอาแค่ข้างล่างนะครับผมที่มี เศษตะไคร่น้ำหรือว่าอาหารที่เหลือทิ้งนะครับเหลือไว้น้ำประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้มีน้ำเก่าอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้ามาเลยนะครับน้องเขาก็จะได้ไม่ ชินกับน้ำเดิมบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้มี งานไปส่งผ้าม่านกับ พรมเช็ดเท้าแล้วก็โซฟานะครับซึ่งไปรับมาซักเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ วันนี้มีนัดไปส่งลูกค้าตอนบ่ายโมงนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ